ยี่สิบปีแล้วค่ะแม่สำหรับ
ยี่สิบปี
สองพันสองราตรีเอาเป็นยังไงบ้าง
ไม่น่าเชื่อ เวลาผ่านไปเร็วมาก
ปีนี้ เออยี่สิบปี
เร็วเกินเร็วเกิน
พวกพี่ทำได้ยังไงก็เป็นตำนาน
<laughs>
พวกพี่ทำได้ยังไงพวกพี่ก็ก็ต้องใช้เพลงเก่าหากินไป
มันเป็นตำนาน
คนก็จะไม่ได้ลืมเรา
อ่า
เพลงก็ยังฮิตไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ไม่ตกอ่ะแต่มันอยู่ในอยู่ในทุกยุคทุกสมัย
แต่คือต้องขอบคุณทุกคนด้วย
ก็ต้อง
ใช่
ใช
เพราะว่าแบบไม่
ขอบ่คุณทุกคน
ไม่คิดว่าจะอยู่ ทุกยุคทุกสมัยขนาดนั้นค่ะ
ยาวนานขนาดนี้
ใช่เพราะว่าอย่างเราเองตอนเราทำงานนะคะอย่างตอน
ใช่ค่ะ
สองพันสองอ่ะ
อืม
จีนี่จ๋าออกมาเราก็ไม่คิดนะว่าผ่านไป ยี่สิบ ปี เพลงนี้ก็ยังจะแบบ
ก็ยังอยู่ยังอยู่
ยังฟังอยู่ยังเต้นอยู่อะไรเงี้ยเราก็แบบเออหลักล่าสุดที่มีคอนเสิร์ตงานจ้างด้วยกันเรายังรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันเนอะ
ทุกคนยังเต้นได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
สุดสุด
เพราะ
เซอร์ไพรส์
มาก
ว่าเราเดินทางกันมาแบบยาวนานเหลือเกิน
รวมทั้งเพลงหน่วยนี้คะเจ็บนิดๆโอเคนะคะอะไรเงี้ย
มันก็เลยทำให้พี่พี่ต้องสตัฟ สตาฟหุ่นเอาไว้เหมือน เหมือนรูปที่เสื้อ
โอ้ใช่ใช่
ทำไมนะคะ
หุ่นและหน้า
อ่า
หน้าใช่เหรอ
หน้าใช่
ว้าว
สวยขึ้นไม่ใช่เหรอ
แรง
เราสวยขึ้น
อันนี้ใคร
เออ
คนนี้ใครวันนี้เขามาหรือเปล่าวันนี้วันนี้มาปะ
อันนี้ใครคะ
ใครคะเออใครคะ
มามาไหมครับวันนี้
วันนี้ วันนี้มาหรือเปล่าคะ
ดีใจมากที่ตอนนั้นใช้โปรไฟล์ เพราะถ้าแบบ สองพันสอง ใช้หน้าตรงคนจะรู้เลยจะจำ
ใช่
ส่วนนี้ก็ดีใจมากที่เป็นตุ๊กตา
เพราะว่าไม่มีใครจำหน้าได้แล้ว
ค่ะ
เห็นกลับมารับงานกันแล้ว
ใช่
จะกลับมาแบบ
ฟูลทีมไหมอืม
ยาว คือจริงๆจริงๆเราก็รับคอนเสิร์ตนะ แต่ว่าแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เวลาจะตรงกันยากนิดหนึ่งใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่า condition ต่างต่างกันอย่างหญิงกับพี่แคทเล่นละครเนี่ยบางทีมันก็รับงานดึกมากไม่ค่อยได้ค่ะ อย่างเบลเอง
เบลก็เลี้ยงลูก
มีลูกอะไรอย่างเงี้ยหว่าเองเขา
อืม
ก็คือสี่ทุ่มหลับ
ก็แบบ หว่าเองเขาก็อาจจะนอนกว่าจะไลฟ์กว่าอะไรก็เกือบเก้าทุ่มเที่ยงคืนแล้ว แล้วคนมันจะมี condition แตกต่างกันแต่ว่า ถ้าจ้างมาเราก็ไปได้ คือถ้าแบบเออเซตมาว่าเดือนนี้อะไรเงี้ยคิวได้เราก็ไป
อ่ะ แล้วคิวได้คิวได้ใช่
ทำทำเพื่ออะไรนะคะ
ใช่ใช่
ทำเพื่อเงิน
ทำเพื่อเงิน
จริงๆอย่างอย่างงานจ้างงานอะไรเองที่มา
เรียกลูกค่ะ
full team เยอะไหมคะเข้ามาเยอะไหม
จริงๆก็มาเรื่อยๆคือจริงๆเรา
อืม
แต่คิวจะได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้ขายว่าแบบต้อง full นะบางทีก็เป็นพี่แคท
อืม
หญิงพี่แคทชนะดอหญิงชนะดอหรือว่าชนะดออย่างเดียวพี่แคทอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็มีค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะแบบรวมกันเลยราคามันจะสูงนิดนึง
อืม
ใช่
ใช่
เออ
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ
ติดตรงนี้
เพราะสี่คนค่ะ
แพงนิดนึง
ติดตรง
ไม่ก็มัน
เพราะสี่
นี้
มันสี่คนใช่ไหม
คนค่ะ
เอ๊ะ
ใช่บางที
เออ
เราจัดโปรโมชั่นไหมคะ
ลูกค้าเขาก็จะแบบบางทีลูกค้าเขาก็จะแบบเหมือนแบบเออ
เออ
อ่า
selected บ้าง
ก็จะแบบแพงนิดนึง
อ๋อเป็น à la carte เลือกเอา
ใช่ แต่ว่าถ้าจ้างครบมันก็จะครบไง
อ่
ใช่
อ่า
จริง
าเจอ
ความสนุกก็
แต่
มันจะสนุกมันจะสนุก
คูณ
คาสเซ็ตนี้ดูครบค่ะมาได้เล
อ่า แล้วก็อย่าลืม
ย
ขาดเสียดายว่าขาดเจนนี่แค่นั้น
ซื้อบัตรเนาะ
ค่ะเจน
เอง
ใช่เสียดายมาก
นี่ใช่ แต่ไม่แน่นะปีหน้าอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เอ้ย
เออ
วางยาอีกแล้ว
วางยาฉีดยาเก่งนี่ไม่เป็นนักร้องนะ
ๆวางยาวางยา
เป็นอะไรสองพันยี่สิบสาม
เป็นหมอ
เป็น
เหรอแม่
เป็นหมอฉีดยาเก่ง
หมอฉีดยาเก่ง อ่ะอย่างอย่างที่เพิ่งไปขึ้นคอนเสิร์ต มาบรรยากาศมันเป็นยังไง ชวนให้คิดถึง
โอ้สนุกมาก
คิดถึงคิดถึงใช่
มันสนุกมาก
อ่ะ
ค่ะ
ยิ่งตอนแบบอยู่หลังเวทีคือ moment ก่อนเวลาที่เราจะขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีแบบทำสมาธิแบบเออแบบแล้วก็แบบเดินผ่านคนดูคือมัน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 เป็นช่วงเวลา
มันจะบรรยากาศเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ดีๆอ่ะแล้วเราจะนึกถึงเมื่อก่อนที่แบบเอ้ยคนมารอเรามา
ใช่ค่ะ
ใช
แบบร้องเพลงมาสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
่ แล้วเวลาเพื่อนๆขึ้นทีละคนอย่างแบบพี่แคทเต้นท่าแรกแล้วคนกรี๊ดคือมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ทุกคนทำได้นะ
ใช่ใช่
คือเราเห็นพี่เราแบบเรารู้สึกว่าเวลาเราเห็นเขาบนเวทีมันคือที่ของเขา
เราก็กรี๊ดเหมือนกันนะ
ใช่แล้วแล้วเราก็เต้นกับเพื่อนเพื่อนร้อง
เราก็กรี๊ดอยู่ข้างล่าง
ใช่แล้วก็เต้น
คนเดียวเราก็เต้นอยู่ข้าง
ใช่แล้วสิ่ง
ใช
หลังอะไร
ที่กลัว่ที่สุดก็คือเราจะกลัวจะเต้นไม่เป๊ะเท่าคนที่มาดูเรา
อ่านี่ไง
คือ
เพราะ
เพราะคนที่มาดูเต้นเป๊ะ
เราไม่ไม่เป๊ะเท่าเขา
เพราะว่า
มาก
เต้น
จริงๆ
กลัวมากเพราะว่าสายตาของคนที่มาดูเราอ่ะเขา
เป๊ะมาก
โดนจับผิดตลอด
แบบ จับผิดตลอดเพราะว่าข้างหน้าเต้นแรงเราก็ต้องสู้อะไรอย่างเงี้
เออ อ่
ถูกต้อ
ย
า
ง
ใช่
มันก็
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เป็น energy ที่เรา
จำหน้าไม่ได้ดู
เวลา
ส่งเป็น
ด้านหน้า
energy ที่เราส่งให้กันและกันไง
เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเราต้องบอกว่าขอโทษด้วยนะคะถ้าเต้นไม่ถูก
เออ
ถ้าเต้นไม่เหมือนท่าจริงที่ทุกคนเต้นอยู่
ใช่
ต้องขอโทษด้วย
จริงๆทีมทีมเรามีวิธีดูแลกันยังไงให้ไม่ล้มหายกันสักคนเพราะ
ไม่ล้มอ่ะ
หลายๆวงคือเขาจะแบบเอามาแล้วอาจจะแบบแยกตัวกันอะไรแต่วงเรา
อ๋อ อ๋อแต่เราเป็นเพื่อนกันไง
แต่เรา
ยังอยู่ด้วย
เรา
เป็นเพื่อน
กัน
ใช่ใช่เรา
สนิทกัน
คือ
คือ
จริง
เบื้องหลังเราก็ยังรัก
เราเราสนิทกันจริงๆไงหมายถึงว่าตั้งแต่
ใช่
สองพันสอง แล้วคือต่อให้ต่างคนต่างมาอย่างอย่างเราอะตั้งแต่เชียร์แล้วเนอะทั้งสี่คนเราตั้งแต่เชียร์แล้วก่อน
ใช่
สองพันสองราตรีอีกแต่ว่ามันก็เหมือนมันก็จะมี gap บางช่วงที่ต่างคนต่างทำอะไรแต่เราก็จะมีไลน์กลุ่มกันที่แบบเฮ้ยชวนกินข้าวกัน
ๆเราก็ยังมีไปกันเองแบบไปทานข้าวไปอะไรอย่างเงี้ย
เราพยายามที่จะแบบว่าอ่ะวันเกิดพี่แคทวันเกิดเบลวาวาวันเกิดหญิงก็จะมารวมตัวกันอะไรเงี้ยตลอด
ใช่ค่ะ พยายามนัดกัน
ใช่ทานข้าว
เวลาคือไม่อยากให้รู้สึกว่าแบบพอหมดงานหรือว่าโปรเจกต์มันไม่มีแล้วแยกย้ายกันก็ไม่ใช่เพราะว่าเราสนิทกันเกินที่จะเป็นแค่เรื่องงานแล้วอะค่ะ
แยกย้ายไม่มี
ใช่
อย่างอย่างพอ
เรื่องส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ย
อย่างพอเพลงมันยังดังกันใน YouTube อย่างเงี้ยเราเองก็ต้องแบบฝึกท่าเต้นฝึกจำท่าฝึกอะไรอย่างเงี้ยไว้ตลอดด้วยเหมือนกัน ห้ามลืม
ใช่ใช่ใช่คือ
หมายถึงอะไรนะ
คือแต่ละคอนเสิร์ตบางทีมันก็มีออกแบบ
ถ้าเปลี่ยนไป
อ๋อ
ท่าที่
ท่าเต้นใหม่ๆ
ถ้าเปลี่ยนใช่ใช่
ที่เปลี่ยนไปใช่ค่ะเราก็ต้องทำสมองให้โล่งนิดนึง
เหมือนเรา
จะต้อง
ตอนนี้
จะ
ต้องต้อง delete ท่าเก่า
จะแบบ
ถ้าจะม
ไปด้วยนะนี่คือนี่คือปัญหา
ี ใช่
เหมือนเราจะ firm ร่างกายมากกว่า
มีอะไรดื่มแล้วทำให้สมองดีเข้าได้เลยนะคะ
เออ อ๋อผลิตภัณฑ์
อ๋อ
สามารถ
มาอีก
อันนี้พูดเข้าได้เลย
เข้าได้เลยเข้าได้เลยค่ะ
อืม
คือคือถ้าเป็นท่าเก่าเนี่ยก็จะมีเวลาซ้อมงานก็จะมีเถียงกันนิดนึงเฮ้ยซ้ายเฮ้ยขวาเฮ้ยว่าซ้ายนะนี่ว่า
ใครใครอยู่ซ้ายสุด
คือทุกคนจำได้
ขวานะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ใครอยู่
คนละท่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
center อะไรอย่างเงี้ย
จำได้ไม่เหมือนกัน
ก็จะแกะท่า cover ตัวเองตอนนี้
อืม
คนก็ยังแบบท่ายังเป๊ะเต้นยังเป๊ะเหมือนแบบยี่สิบปีที่แล้ว
ใช่ใช่แต่ว่า
เต้นดีขึ้นค่ะเต้นดีขึ้น
แต่ว่าเราเหมือนตอนเหมือนตอนยี่สิบกว่าเราก็ยังไม่ค่อยดูแลเรื่องสุขภาพนะเหมือนช่วงนั้นเรารู้สึกว่าเราแบบเราไหวเราตื่น
กล้าพูด ถูก ยังเด็กด้วยอ่ะอืม
หรือเรานอนดึกเพราะว่าเล่นคอนเสิร์ตดึกตื่นเช้าได้แต่ว่าตอนนี้เราเหมือนต้องดูแลตัวเองมากขึ้นแต่ข้อดีคือเฮ้ยเรารู้สึกเราแข็งแรงกว่าเดิม
ใช่ ใช่คือมีการ
อืม
จริง
ออกกำลังกายสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อายุเยอะไม่ได้เป็นอุปสรรค
ไม่ได้เป็นอุปสรรค
แต่นี่แข็งแรงสุดต้องดูคนนี้เลย
ดุงดุง
นี่ยังตีลังกามือเดียวบนส้นสูงฉีกขาสปลิตได้อยู่นะคะ
คือ ไม่แล้วที่สำคัญ ที่สำคัญคือเขาตื่นตีสี่มาทำงานอ่ะแล้วอยู่กับพวกเราจนแบบ
ใช่
ที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันที่สอง
ใช่
ทุกคน strong
คือตีสี่อี
ก็ไป
มาก
กรอบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำได้ไงอ่ะ
อีก สุดค่ะ
ชิน
สุดยอด
เออ
ชิน
สุดยอดจริง
พลังแม่เหลือล้น
แล้วดูความเอวสิคะ
ใช่ดูเอวสิคะเอว
ตำนานคนอายุยี่สิบสามเป็นคนที่หยุดไว้ที่ยี่สิบสอง
เออ
จริง
เราเนี่ยลามปามมาถึงยี่สิบหกแล้ว
เอวใช่ไหมคะอันนี้เอว
เราก็ไปเรื่อย
ไม่ใช่
เอวยี่สิบสอง
อันนี้คือแบบดูแลตัวเองดี
เอวจิ๋ว
สตาร์ฟเอลเท่านี้ไว้ตลอดไป
ค่ะนี่อ้วนขึ้นแล้วค่ะ
อ้วนขึ้น
คือนี่
นี่ทุกคน
นี่คืออ้วน
แล้ว
จริงจริง
แล้วอะ
จริงจริงๆเพราะตอนนี้เอลยี่สิบสี่เพิ่งวัดวันนี้
อันนี้น้องๆน้ำตาไหลแล้ว
ร้องไห้
เอลยี่สิบสี่
ร้องไห้
แล้ว
ยี่สิบสองเป็นยี่สิบสี่
ปกติใช่สองนิ้วแน่
โอ้ยนะ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องลดอีกรอบ
เออ
จะต้องกลับไปใส่ชุดโอเคนะคะได้ได้
ต้องโหลดต้อง
ใส่ใส่ได้อยู่ค่ะเพราะว่า
ใส่ได้ทุกชุดค่ะ
ใช่
ใส่ได้ทุกชุด
ใช่
ใส่ได้ใส่ได้อยู่
ใส่ได้ทุกชุดจริง
ใช่
อ่ะอย่างอย่างอย่างที่พี่หญิงบอกว่าเมื่อกี้เดี๋ยวปีหน้าจะมีเซอร์ไพรส์นี่เป็นเซอร์ไพรส์รวมไหมคะทั้งวงไหมคะ
ก็หวังว่า
ปีหน้ามันก็เป็น
หวังว่า
สี่สิบ ปีแกรมมี่เนาะ
เออ
เฮ้ย
ๆ เราก็อยู่ที่ตึกแกรมมี่อยู่แล้วป้า
เนี่ยวางยาไม่ไหว วางยาไม่ไหว
คุยกับค่ายยัง
ให้ความหวังให้ความหวัง
คุยคุยยังคะ
ให้ความหวังด้วยให้ความหวัง
ให้ความหวังไว้ก่อน
เออ
ค่ะ
อ่ะก็รอลุ้นว่าเป็นอะไรโปรเจกต์นี้
ค่ะ
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้หรอก
เราก็ยังไม่
เราเราเองยังไม่รู้เลยค่ะ
เราพูดอย่างนั้นแหละเราก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
เราก็ไม่รู้
บริหารเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อยังไม่มีใครรู้เลย
เราก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ก็คือวันนี้เราชงมาก่อน
ใช่ ชงไปก่อน
เราพูดให้ข้อมูลผู้บริหาร
ใช่ใช่
อ่า
อ๋อ
ไม่ใช่อะไร
นิดนึง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ